นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เผยนายกรัฐมนตรี สั่งตรวจสอบปมนายวินัยละอองสุวรรณ อดีตพระยันตระ ถูกต้องตามพระวินัยหรือไม่ หลังมีพระสงฆ์เข้ากราบไหว้ ซึ่งขณะนี้ต้องรอผลการตรวจสอบจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ออกแถลงการเลื่อนจัดงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า พร้อมยืนยันอย่างสืบสานพิธีอัญเชิญพระเกี้ยว แม้องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะออกแถลงการยกเลิกการแบกพระเกี้ยวก็ตาม ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมของประเทศไทย ประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยหก ราย เสียชีวิต หกสิบหก ราย หายป่วยกลับบ้านได้ เก้าพันห้าร้อยสามสิบสอง ราย กำลังรักษา เก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ราย รวมผู้ป่วยสะสม หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นแปดพัน ราย สภากาชาดไทยร่วมกับภาคีเครือข่ายให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เชิงรุก สำหรับผู้หนีภัยการสู้รบที่ยังไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อน เพื่อช่วยลดความรุนแรงของการเจ็บป่วย และเสียชีวิต สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ของคนในประเทศ ณ พื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบ บ้านถ้ำหิน อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีเจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงของนิวยอร์กเดินขบวนบนท้องถนน ต่อต้านคำสั่งของทางเมือง ที่บังคับให้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไม่อย่างนั้นจะเสี่ยงตกงาน ส่วนสหภาพตำรวจนิวยอร์กได้ยื่นคัดค้านทางกฎหมาย ต่อคำสั่งบังคับฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เช่นกัน